อยู่
ตัวใหม่
ตัวไม่ โอ้โหมาแล้วจ้วงมาเลยสัตว์
ซอยบ้านฟ้าโทเทมขาวนะพี่ได้แกะอันหนึงก่อนแล้วกันเกิดโทเทมหลอก
เจาะไปเพื่อนเจาะไปเจาะไปเพื่อนเจาะไป เฮ้ยหน้าต่างมาเนี่ย อันแน่ อันแน่ ยิง ยิงไปเพื่อนยิงไปเพื่อน เฮ้ยโอ้โหเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเก่งก็ต่อเมื่อตรงนี้แหละครับทุกคน มันจะเก่งต่อเมื่อตรงเนี้ยไอ้ตัวเนี้ย คือจุดที่เราเราจะวิ่งออกมาแล้วมันไม่มีไม้ให้เล่นนี่แหละมันจะเก่งตรงนี้นี่แหละมันจะจังหวะเทรดนี่แหละ เพียกลางแมปไม้ไม่มีเลย
เขาไม่มีโทเทมหลอกนะพี่ ตรงนั้นโทเทมไฟป่าวะโตนั่นน่ะสายบนนั่นน่ะ
เดี๋ยวดูให้พี่ฮิวก่อน
มันมายังยังก่อนยัง
มีปะ
นั่นน่ะใช่ปะ
ไม่ข่าวข่าว
วิ่งไปแล้ว
อ้าวแสดงว่าเหลืออันเดียวแล้วอยู่ไหนไม่รู้ หน้าปั่นตรงกลางให้ละกัน
ยูเว่เจอบาซ่า
โทเทมอยู่แถวๆบ้านใหญ่แม่ก็ซ้ายกลางอ่ะพี่
ไปบ้านใหญ่แบบ
วิ่งมาปักเข็ม
เข้ามาในบ้านใหญ่นะ
เหลืออีกอันหนึ่งครับเดียวตีเหลืออีกอันหนึ่ง หลังจากเราจุกมานานเราได้ตั้งหน้าตั้งตาซ่อม อย่า คือตัวละครในเกมที่มันไม่มีให้ครับที่เราต้องเติมซื้อเอง
ล้มร้องพี่
ลมละร้อง เมื่อกี้เพื่อนมันเจ็บอยู่เหรอ
ฮานาล้มร้อง ลูน
เมื่อกี้เพื่อนมันเจ็บอยู่เหรอ เจ็บปะหรือว่ามันแอดออนแดงที่มันตีชิ่งสุดท้ายแล้วล้มเลย
ไม่ไม่มันเจ็บอยู่แล้วพี่มันเจ็บอยู่แล้วครับมันเจ็บอยู่แล้ว
วิธีจุตัวนี้คืออะไร ย้อนดูตั้งแต่ต้นเกมเลยครับจบเลย เห็นเลย ถ้าย้อนดูตั้งแต่ต้นเกมจะเห็นทุกอย่างที่ถามมา ก็อธิบายไม่ถูก ผมบอกไปแล้วว่ามัน ต้องเล่นกับตัวนี้ยังไงอะไรแบบนี้
โตโทเทมขาวที่โตเห็นนั้นถอนไปยัง
ยังครับ เชียวแหวว
ได้ถอนซ้ายบนซ้ายกลางถอนล่าง
เบอร์ขอบคุณครับขอบคุณ subscribe เดือนที่เก้าครับ
โดดกลับ
หึ
ที่เดียวล้มเลยว่ะ
ทีเดียวล้มเหรออ๋อ
ใช่
กูบอกแล้ว
แอออนแดก
ตอนแรกพี่ก็งงอยู่ว่าตอนแรกเพื่อนมันไม่เจ็บไม่ใช่เหรอวะ
เพื่อนมันเจ็บอยู่นะใช่ปะเราเห็นตอนนั้นอืมเจ็บ
เจ็บปะ
เบ็ดเมนเลย
ได้มีบอลโล่อยู่ครับ พี่พี่เอกก็มีใช่ปะ ไม่มี
ไม่มีไม่มี
เพื่อนปั่นอยู่ซ้ายกลางเยอะมาก จะช่วยได้จะดูตรงไหน
ด้วยเลยนะอยู่กับพี่นะพี่ล้ม
ไอ้ตอนนี้มีเงื่อนไขอะพี่
ต้องต้องทุบทุบต้องใช้ชาร์จให้หมด
อ๋อต้องเป็นการตีสุดท้ายเหรอ
กำลังลงไปไม่ไม่ลงไม่ลง
ไปบล็อกบล็อกได้มั้งถ้าลงวีอะ
บล็อกสามอ่ะหลุด เข้าประตูนู้นประตูไม่ประตูไม่มีไม้
ผมผมขอโดนคนแรกได้ปะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโตแต่คนเดียวน่าจะนี่แล้ว
ตีตอนหมดโลกหมด
หลุดแล้วไดหลุดแล้ว
ขอบคุณนะเพื่อน
เอาแล้วเพื่อนก็ไปล้มอีกคนนึง
อะไรของมันวะน่า
อ่าแล้วล้มกันหมด
เอาตัวขึ้นมาก่อนเอาเอาตัวขึ้นมาก่อนเอาตัวขึ้นมาก่อนกลับไปแล้ว
ไม่ได้พี่ต้องต้องต้องเก็บลูกเองไว้ใช้กันแล้วแหละ
ไอตัวมีลุกป่ะน่ะ
มีครับมี
โอเค ตัวลุกได้ลุกเลยไม่ต้องรอเออ กลับมา
กลับไปแล้วนะ
ถ้ามันวิ่งมาไม่น่าทัน ทันมาโต
เพื่อนมีลูกเองครับ เหมือนเพื่อนจะเก้าเก้าไปแล้วหรือเปล่า
จะปั่นเครื่องซ้ำเครื่องเนินให้
ได้ปั่นอยู่พี่จะเสร็จละเก้าสิบ
หลงเป็นผักเลย
ท่ออยู่นี่นะกุญแจอยู่ที่ใดกุญแจท่อท่ออยู่เครื่องเสร็จ
อ้าวไม้ไม่มี ให้ให้ผมคานไปเลยปะ
ข้ามมาได้นะ แต่ว่าต้องเปิดประตูก่อนเดี๋ยวว่าเปิดประตูเอาชัวร์ดีกว่า
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
โคไปโตโคไปโคไปโตโคไป
ฮิวแบบกดน้ำแล้วพี่แตกกัน
พี่ท่ออยู่ซ้ายพี่
ไหนวะ
จะไปยังไงดีวะเนี่ย
บล็อกกันได้นะพี่ใดต้องมาโดนก่อน
พับขันในบ้านฟ้าได้มั้งเดี๋ยวว่า
ไอ้เหี้ยหลงไฟเฉยเลย
ไปพี่
ซ้ายไหน
เลี้ยวซ้าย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 
ที่เครื่องเหรอ
ไม่เออแถวเครื่องเหรอพี่
ใช่ครับเครื่องเสร็จขวามือขวามือ
ระวังมันกระแทกจังหวะสุดท้ายนายโต
นี่ท่ออยู่นี่ท่ออยู่นี่พี่เอก
เปิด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 
เพื่อนออกได้มั้ง สวยเปิดแล้ว
จุกดิตัวนี้มันตู้หน้าต่างไม่ไหว